อ้าวมาดูกันนะคะ ชุดต่อมา นี่ นี่เห็นไหม ขึ้นสีอะไรคะ
เขียว
อ่า สีเขียว
แล้วแบบนี้คือยังไงคะคุณป้า
เงินดีหรือไม่ดีคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า แล้วก็เขียวด้วย แล้วก็ไม่ขึ้นเงินด้วย อันเนี้ยไม่ใช่เงิน
อืม
เห็นไหมตะกี้หน่อยดูด้วยตาเปล่าหน่อยยังบอกว่าเป็นเงินค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เงิน เพราะว่าไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเงินเลย อ่า เห็นไหมลักษณะคล้ายเงินเนี่ย ถ้าเซียนไม่จดนะเซียนโดนราคา <laughs> อ่า ให้ดูค่ะอีก เห็นไหมคะ ขึ้นเขียวเนาะ ขึ้นเขียวแบบนี้เลยนะ ปุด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  จดไปมีไหมเงิน ไม่มี
อืม
เวลาที่หยดแล้วไม่ขึ้นอะไรเลย แสดงแบบนี้ไม่มีเงินค่ะ เนี่ยงานชิ้นใหญ่ๆไม่มีเงิน อ่ะดูกระเป๋าที่ส่วนใหญ่ทุกบ้านมีแล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นเงินนะ ดูนะคะ ซูมมาใกล้ๆได้เลยนะคะคุณนี่ เนี่ย ลักษณะเดียวกัน
อืม
ไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ใช่เงิน แค่เรามีเงินและเราก็เป็นคนที่ซื้อเก่งคนนึง เราเจออะไรเราก็ซื้อทั้งหมดเลย
นี่ซื้อร้านเงินเลย
<laughs> ก็นี่แหละค่ะปัญหา
ซื้อร้านขายเครื่องเงินเลยอะ
อ่าอ่า เพราะว่าเวลาที่มาขายหน่อยหน่อยไม่ได้เป็นคนขาย